คอนเทนต์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าผมมีความสงสัยอย่างหนึ่งไว้ทุกคนคือเวลานักแสดงเขาจะแสดงหนังอะคือเขาต้องอินกับบทใช่ไหมอ่านสคริปต์บทก่อนแล้วก็ดูว่าสภาพแวดล้อมของตัวละครที่เขาจะแสดงมันเป็นยังไงถูกป่ะแล้วก็อิน character เข้าไปทำให้สมบทบาทเข้าไปเพราะว่านักแสดงที่ดีที่แสดงได้สมจริงอะคือจะต้องอินกับตัวแสดงตัวละครในบทที่มันไม่มีอยู่จริงถูกไหมทีนี้คำถามคือผมสงสัยมานานว่าถ้าเกิดว่าบทบทนั้นน่ะมันเป็นบทที่กระเทือนจิตใจมากๆคือแบบว่าตัวละครที่แบบมันก็คือ fiction เนาะภาพยนตร์อะไรพวกนี้ยกเว้นแต่ว่าเป็นหนังแบบ based on true story ใช่ไหมคือถ้าเกิดว่า fiction อันนั้นน่ะตัวละครตัวนั้นที่เขาจะต้องแสดงเนี่ยมันมีความแบบหดหู่มากๆอ่ะแบบว่าโดนปู้ยี่ปู้ยำมาตั้งแต่เด็กโดนแบบทำร้ายต่างๆโดนครอบครัวทำร้ายโดนกลด่าต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่านักแสดงที่เขาจะแสดงเนี่ยจะต้องสวมบทบาทเป็นตัวละครตัวเนี้ยมันจะมีผลกระทบต่อจิตใจคนแสดงหรือเปล่าวะหมายถึงว่าสภาพแวดล้อมที่มันเลวร้ายของตัวละครบทบทนั้นเนี่ยถ้าเขาต้องอ่านบทแล้วแบบอิน character เข้าไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อจิตใจนักแสดงหรือเปล่าพอผมไปดูข้อมูลมาผมพบว่ามีนักแสดงหลายคนมากที่ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้จนเหมือนแบบเขาแสดงมาแล้วผ่านมาแบบสาม สี่ ห้าปีหรือสิบปีเนี่ยเขาค่อยกลับมาพูดว่าบทบาทละครเรื่องนั้นหรือว่าบทบาทหนังเรื่องนั้นที่เขาเล่นเนี่ยมันส่งผลทำร้ายจิตใจเขามาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนึงครับว่านักแสดงคนไหนบ้างที่เคยแสดงหนังที่แบบบทมันโหดมากๆและกระทบกระเทือนจิตใจมากๆเนี่ยแล้วมันส่งผลต่อเขาในทุกวันนี้ครับ Ophtus รุ่น Spitfire Lens Amber แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใส่แล้วเล่นเกมยิงคมและทำงานได้นานขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าใครมีค่าสายตาเนี่ยแวะไปวัดที่สยามได้นะวัดละเอียดมากเขาจะถามเราหมดเลยว่าสายตาเป็นยังไงล้าในช่วงไหนหรือว่ามีองค์มีเอียงหรือว่าสั้นน้อยขนาดไหนเขารู้หมดเลยนะครับแล้วก็จะตัดแว่น Ophtus ให้เหมาะกับทุกคนเลยแล้วก็ลูกค้าเก่าเขาดูแลดีมากนะครับแล้วก็เห็นจงเห็นแจกกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้แจกลูกค้าเก่าเต็มไปหมดเลยล่าสุดแจก พี เอส ไฟว์ ด้วยถ้าเกิดว่าใครซื้อแล้วใช้โค้ดสัมภเวศิลป์นะครับ เอส พี ดับเบิลยู เอส นะเดี๋ยวผมจะ report ในทาง Ophtus ไปนะครับว่าเออเนี่ยมีคนใช้โค้ดด้วยนะอะไรประมาณนี้อ่ะถ้าเกิดว่าทุกคนกำลังมองหาแว่นกรองแสงดีผมก็ยังใช้ Ophtus อยู่ตลอดนะไม่ว่าจะไปทงไปเที่ยวอะไรเงี้ยใครเคยเห็นผมที่ห้างก็จะเห็นว่าเออผมใส่แต่บางวันก็อาจจะไม่ได้ใส่แบบลืมไปอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าใส่ทำงานใส่เล่นเกมเนี่ยคือใส่ตลอดนะครับคือผมก็ยังให้ Ophtus เป็นแว่น number one ในการทำงานในการแบบ use ที่มันแบบว่าใช้ได้หลากหลายมากๆนะอ่ะเรากลับมากันที่แผลใจกับการแสดงว่ามีนักแสดงคนไหนบ้างที่ได้รับบทที่แบบกระทบกระเทือนจิตใจมากๆแล้วก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเขาอะนะแล้วก็แสดงบางเรื่องที่ผมพูดถึงหนังเรื่องนั้นที่เขาแสดงเนี่ยเอออาจจะมีการ spoil เนื้อหาของหนังเรื่องนั้นเล็กน้อยนะครับก็จะขึ้นเตือนกันว่ามีการ spoil เนื้อหาเล็กน้อยว่าจุดไหนที่เขาเล่นในหนังแล้วมันมีความแบบหดหู่จิตใจนะ คนแรกที่ผมเจอเลยคือโซฟีเทอร์เนอร์เว้ยหลายๆคนน่าจะรู้จักโซฟีกับ Game of Thrones ใช่ไหมเออคือโซฟีเทอร์เนอร์คือเธอได้รับบทเป็นซานซ่าสตาร์คใช่ไหมใน Game of Thrones คือการให้สัมภาษณ์ของน้องเขาอะคือตัวน้องเขาพูดเกี่ยวกับการทำให้ตัวเองรู้สึกสนุกสนานนะนะเออในการแบบถ่ายแต่ละ take แต่ละ take เนี่ยเพื่อไม่ให้เธอรู้สึกบอบช้ำทางจิตใจเว้ยคือตัวน้องยังบอกว่าตอนที่รับบทแสดงเรื่องเนี้ยคือก็คืออายุประมาณ สิบห้า ปีใช่ไหมแล้วก็อ่าถ้าเกิดว่าใครได้ดูก็คือเราจะรู้ว่าตระกูลสตาร์คตอนแบบซีซั่นแรกมันเป็นยังไงถูกป่ะเออก็มีการสูญเสียประมาณนึงเลยประมาณนั้นน้องคือตอนอ่านบทก็คือไม่ได้คิดอะไรด้วยความแบบว่าอยากแบบเข้าวงการนี้นะแต่พอรู้สึกว่าพอถ่ายทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่แบบจะต้องแบบเจอฉากที่มันอะฮะโหดมหันประมาณนึงอะไอตอนหลังแสดงเสร็จแล้วสดๆใหม่ๆคือผลกระทบมันยังแบบไม่เกิดขึ้นแต่พอผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าการแสดงที่มันจะต้องเข้าถึงบทแล้วก็แบบฉากที่ต้องเห็นฉากนั้นน่ะในการถูกอ่ามันจะมี อี พี สุดท้ายของ Game of Thrones ที่อ่าก็คือฉากถูกตัดหัวถูกป่ะเออแล้วตัวลูกที่แบบเห็นพ่อโดนตัดหัวคือแบบต้องแบบร้องห่มร้องไห้แล้วก็อิน character เข้าไปเงี้ยเธอบอกว่าไอ้ฉากนั้นฉากเดียวมันส่งผลกระทบต่อจิตใจจนถึงทุกวันนี้เว้ยนอกจากนี้มันยังมีฉากบางฉากที่เหมือนเธอโดนข่มขืนด้วยมั้งแต่ผมผมจำไม่ได้นะว่าตัวซานซ่าสตาร์คคือโดนข่มขืนฉากไหนผมจำไม่ได้จริงแต่ว่ามีการเหมือนโดนแบบข่มขืนโดนคุกคามทางเพศด้วยโผล่มาในเรื่องนะไม่ใช่ตัวจริงเขานะซึ่งเรื่องนี้คือมันส่งผลกระทบต่อจิตใจของเธออย่างมากเลยนะครับ ต่อมาคือทอมแฮงค์ครับโอ้นักแสดงคนนี้คือไม่คิดว่าจะมาอยู่ในแบบใน list ของคนที่แบบส่งผลกระทบต่อจิตใจนะคือเขาเป็นมืออาชีพมาก เรื่องที่ทอมแฮงค์เล่นนะไม่ใช่ Forrest Gump แต่เป็น Cast Away อ่ะก็คือคนติดเกาะกับลูกบอลของเขาใช่ไหมบททอมแฮงค์ในเรื่อง Cast Away อ่ะเขาบอกว่าตัวละครคือของแฮงค์คือต้องติดเกาะร้างถูกปะแล้วก็ตัวละครเนี้ยมันจะต้องแบบรู้สึกสิ้นหวังมากๆแบบคือไม่มีคนมาช่วยเขาแล้วก็อยู่บนเกาะร้างใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวนะถึงขนาดที่ต้องตั้งชื่อลูกวอลเล่ลูกบอลเนี่ยว่าวิลสันถูกไหมให้เป็นเพื่อนในจินตนาการของเขามันต้องแบบโดดเดี่ยวขนาดนั้นน่ะคือในการสัมภาษณ์ของเกรแฮมแมสซิงเกอร์ครับแฮงค์รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยคือแสดงแบบบ้าระห่ำมากคือแบบเป็นบ้าเป็นหลังในการอ่านบทในการอิน character ตัวนี้เข้าไปนะแฮงค์บอกต่อว่าตอนที่เขาคุยกับลูกวอลเล่คืออีลูกวิลสันเนี่ยแฮงค์ได้ยินเสียงวิลสันอยู่ในหัวด้วยคือแบบว่าเหมือนคือผมไม่เข้าใจเรื่องของการแสดงที่แบบมันต้องอิน character เข้าไปนะผมว่าคำถามที่ว่าอินขนาดไหนอะผมว่านักแสดงมืออาชีพน่าจะตอบได้ไว้ว่าอินถึงขนาดที่ว่าคุยกับวิลสันที่มันไม่มีตัวตนอยู่จริงอะแถมมันเป็น fiction แบบบทภาพยนตร์ที่มันถูกเกิดขึ้นมาใช่ไหมยังได้ยินเสียงวิลสันอยู่ในหัวเออเขารู้สึกว่าเขากำลังจะเป็นบ้าเลยนะเว้ยในการที่ต้องคุยกับลูกวอลเล่ลูกบอลวิลสันทุกวันทุกวันให้รู้สึกว่ามันมีเสียงเกิดขึ้นในหัวนะเพราะว่าช่วงเวลานั้นนะคือเขาไม่ได้หยุดพักเลยคือเขาเป็นคนแบบว่าอ่านบทแบบอินเข้าไปมากๆอะแล้วก็การถ่ายทำอะคือมันมีอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องรัวๆนะจนเขาแทบจะไม่ได้ยินเสียงขาน action หรือ cut ในกองด้วยซ้ำหมายถึงว่ามันจะมีแบบทาง action แล้วก็เล่นใช่ไหมอ่ะสั่ง cut ก็คือปิดกล้องก็คือแบบ off record อะไรประมาณนี้แต่ตัวทอมแฮงค์อ่ะลุงก็บอกว่าเขาแบบว่าคือเสียง action เสียง cut คือไม่ได้เข้าหัวเขาเลยแล้วก็แบบอิน character ไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะถูกสั่ง cut แล้วคือก็ยังรู้สึกว่าเป็นตัวละครในบทบทนี้อยู่แล้วก็ถือลูกบอลวิลสันคุยอยู่เว้ยอันนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการแบบโดนข่มขืนโดนข่มเหงทางจิตใจแล้วมันส่งผลกระทบแต่ว่านี่คือแบบเหมือนต้องอิน character เข้าไปว่าตัวละครตัวนี้คือมันต้องโดดเดี่ยวมากแล้วต้องคุยกับลูกบอลและลูกบอลตัวนี้คือเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวที่อยู่บนเกาะเกาะนั้นเองนะพอฟังไปฟังมาก็รู้สึกว่าเออมันก็แบบต้องอ้างว้างหดหู่จริงนะถึงกับจะอิน character นี้เข้าไปได้ใช่ไหม คนต่อมาคือ Daniel Day-Lewis ครับกับความหดหู่ภายในเรื่องของ Phantom Thread ครับ Daniel เคยประกาศว่าจะเลิกเป็นนักแสดงเลยนะในปี สองพันสิบเจ็ด เพราะว่าหนังเรื่อง Phantom Thread นี่แหละเนื้อเรื่องย่อของ Phantom Thread ก็คือถ้าเกิดว่าเล่าย่อๆนะคือมันเป็นการนำเสนอชีวิตของเรโนวูดค็อกใช่ไหมเป็นช่างตัดเสื้อคนหนึ่งที่แบบว่าคอยรังสรรค์เสื้อผ้าให้กับสตรีสูงศักดิ์ในยุค ห้าสิบ อะไรประมาณนี้คือเสื้อผ้าของเขาเนี่ยจะหรูหรามากแล้วก็สวยงามมากๆคือแบบมีคุณค่ามากพอที่จะกลายมาเป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนในช่วงยุคนั้นว่าจะต้องมาตัดเสื้อกับคุณคนคนนี้อะไรประมาณนี้จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาลเลยนะตัวหนังเรื่องนี้คือนำเสนอเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ที่มันแสนเจ็บปวดแต่ว่าวงเลยว่ามันงดงามนะบนหัวใจที่มันแสนเปราะบางของชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่แบบต้องเจอผู้หญิงทุกๆวันแต่ว่าพออยู่มาวันหนึ่งคือมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาแคร็กชีวิตเขาแล้วก็ทำให้ช่วงชีวิตต่อจากนี้คือมันมีความหมายอะไรทำนองเนี้ยอันนี้เป็นบทความจาก The Standard นะครับที่เขาเขียนไว้คือตามรายงานของนิตยสาร ดับเบิลยู อ่ะบอกว่าหนังเรื่องนี้มันทำให้เขารู้สึกหดหู่มากๆและเขาแบบไม่อยากจะมีชีวิตต่อไปกับการเล่นหนังเรื่องนี้เลยอ่ะคือเหมือนเป็นบาดแผลในใจที่แบบใหญ่มากๆนะพอที่เป็นผู้กำกับภาพยนตร์แล้วก็แดเนียลเนี่ยเคยสนุกกับการทำงานแบบนี้มากๆคือการสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมานะคือแบบตอนจะสร้างเนี่ยคือแบบ happy มากๆที่จะสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ว่าหลังจากที่สร้างหนังเรื่องนี้อ่ะคือทั้งตัวผู้กำกับและนักแสดงเนี่ยทั้งคู่เนี่ยต่างจมอยู่กับความรู้สึกที่มันแบบมันเจ็บปวดมันอ้างว้างมันเคว้งคว้างอย่างบอกไม่ถูกเว้ยคือแดเนียลก็ยังพูดกับนิตยสารนะว่าเออเขาก็แปลกใจนะที่แบบว่าทำไมจู่ๆมันเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาได้วะเพราะทำให้ทั้งคู่เนี่ยคือไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไรแล้วมันเหมือนแบบหลังจากที่แสดงหนังเรื่องนี้แล้วหนังเรื่องนี้ปล่อยออกไปมันเป็นการยากมากที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อด้วย นักแสดงคนต่อมาก็จะเป็นขวัญใจ เออเรียกว่าเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นั่นคือลีโอนาร์โด ดิคาปิโอนะให้เดาเรื่องเลยใครเคยดูแล้วน่าจะแบบโอ้โหตอนจบนี่คือแบบ <laughs> แบบฉีกอกกูเถอะเลยใช่ไหม Shutter Island คือเรื่องเนี้ยลีโอนาร์โดเรียกหนังเรื่องนี้ว่ามันเป็นบาดแผลทางใจของเขาแบบถ้าเกิดว่าถามว่าลีโอนาร์โดว่าเรื่องไหนสร้างบาดแผลใจให้คุณมากสุดคือลีโอนาร์โดก็คือตอบเรื่องเนี้ยก็คือ Shutter Island นะแล้วก็บอกว่ามันเป็นหนังที่แบบมันเข้มข้นแล้วก็เป็นประสบการณ์การถ่ายหนังที่มันแบบหนักมหาโหดมากๆจากที่เขาเคยถ่ายมานะเพราะว่าต้องศึกษาก่อนว่าผู้ป่วยทางจิตเนี่ยมันจะต้องเจออะไรบ้างเว้ยในยุคที่โรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยถูกเรียกว่าโรงพยาบาลบ้าแน่นอนว่าใครเคยดูเรื่องนี้คือเขาต้องสวมบทบาทเป็นผู้ป่วยจิตเวชถูกไหมแต่ว่าคือแบบเหมือนเนื้อเรื่องมันนำพาให้คนดูรู้สึกว่านี่คือแบบตำรวจสืบสวนแบบเป็นหนังสืบสวนอะไรทำนองนี้คือลีโอนาร์โดเนี่ยเขาต้องไปสถานที่ต่างๆแล้วก็พบบางอย่างที่เขาคิดว่าเขาไม่สามารถที่จะทำได้ว่าเฮ้ยนี่มันแบบมันเกินขอบเขตความเป็นคนปกติอะแต่ว่าคือนักแสดงคือเขาต้องทำสิ่งเนี้ยแบบให้มันเหมือนกับผู้ป่วยจิตเวชอะไรทำนองเนี่ยเขายังบอกอีกว่ามันเหมือนเค้กทางอารมณ์ที่แบบมันมีหลาย layer มากๆเว้ยแล้วก็ layer เหล่านั้นคือพาเขาดิ่งไปเรื่อยๆทุกคนลองนึกดูนะในคาบความเป็นแสดงคือหนึ่งบุคลิกก็คือตัวลีโอนาร์โด ดิคาปิโอใช่ไหมสองคือในคาบความเป็นตัวละครในบทที่เป็นตำรวจนักสืบอ่ะที่มาสืบเรื่องราวในโรงพยาบาลแห่งนี้แล้วก็สามคืออีกคนนึงคือบทบาทที่อยู่ในจิตใจลึกๆของตัวละครตัวนี้อีกชั้นหนึ่งอ่ะเขาก็เลยเปรียบเสมือนว่าอีสามเนี้ย มันคือเค้กที่มันเป็น layer หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเขาต้องรับบทสามอันเนี้ยอยู่ในสภาวะจิตใจของคนคนเดียว ทุกคนรู้สึกว่ามันหนักขึ้นไหมแล้วเขาก็ยังบอกต่อว่ามันทำให้เขาเนี่ยจำความฝันของเขาได้ครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนที่เขาใช้แผ่นนิโคตินตอนเลิกสูบบุหรี่เนี่ยเขาฝันถึงการฆาตกรรมหมู่ที่มันเลือดเย็นมากๆ แล้วก็ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็แบบต้องดึงแผ่นนิโคตินออกอ่ะเขาบอกว่าตอนถ่ายหนังเรื่องเนี้ยเขาก็มีช่วงชีวิตที่คล้ายกับฝันร้ายที่เขาฝันถึงเลย คือแบบมันเจ็บปวดมากๆทำให้แบบนึกถึงความฝันนั้นที่แบบมันเป็นฝันร้ายจนเขาจำนะแล้วก็เรื่องของแผ่นแปะนิโคตินนะครับคือมันมี fact ว่าแผ่นนิโคตินนะมันเป็นแบบแผ่นบางๆที่แบบแปะบนผิวหนังใช่ไหมมันจะปล่อยนิโคตินเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าๆเป็นเวลาประมาณแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันเนี่ยนิโคตินจะช่วยลดความอยากสูบบุหรี่แล้วก็ถอนบุหรี่ได้นะคือเลโอนาร์โดคือเขาอยากเลิกบุหรี่แล้วก็แบบใช้แผ่นนี้แปะแล้วแบบมันเหมือนแบบไอสารตัวนี้ที่เข้าไปอะคือแบบมันทำให้เขาฝันร้ายแล้วก็การเล่นหนังนั้นเนี่ยคือมันทำให้เขานึกถึงฝันร้ายในช่วงช่วงนั้นนั่นแหละ ต่อมาคือจะเรียกว่านักแสดงไหมก็ก็ไม่เชิงครับแต่ว่าเขาโดดเด่นในเรื่องของการร้องเพลงมากกว่านั้นนั่นคือ Lady Gaga ครับกับบทในหนังเรื่อง House of Gucci ในบทของ Lady Gaga ครับในหนังเรื่อง House of Gucci เนี่ยคือตัวเธอจะต้องอยู่กับบทเนี้ยนาน เก้า เดือน คือมันเกือบ หนึ่ง ปีนะเธอใช้บาดแผลทางจิตใจของตัวเองมาใช้ในบทด้วยนะเพื่อให้อิน character มากขึ้นไปอีกจนถึงจุดที่เธอเนี่ยเริ่มเบลอกับตัวละครของตัวเธอเองเว้ยเธอบอกว่าเธอรู้สึกแตกสลายไปพร้อมๆกับบทในเรื่องทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่เธอเองไม่ได้ตั้งใจจะทำด้วยซ้ำเหมือนจิตใจบังคับให้มันแตกสลายเองครับตอนนั้นคือผู้กำกับของเรื่องกังวลว่าเลดี้กาก้าเนี่ยกำลังจะสร้างบาดแผลจิตใจให้กับตัวเองอยู่ด้วยความมันมืออาชีพของผู้กำกับเนาะเขาจะมองว่าเออนี่มันอิน character มากเกินไปนะมันอาจจะสร้างเอฟเฟกต์ระยะยาวให้กับตัวนักแสดงคนนี้หรือว่าแต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยกลับบอกว่าเออเธอเคยผ่านมันมาแล้วและครั้งนี้คือก็จะผ่านไปด้วยเช่นกันแต่ว่าการผ่านไปในครั้งนี้คือไม่ไม่ใช่ครั้งนี้แล้วกันทุกครั้งที่เธอผ่านแบบความเจ็บปวดของการแสดงเนี่ยคือมันมักจะหลงเหลืออะไรบางอย่างอยู่ในจิตใจของเธอเว้ยหลังจากการถ่ายทำเนี่ยก็แน่นอนว่าตัวเธอเองคือต้องไปพบกับจิตแพทย์ก็คือแบบเออเป็นจิตแพทย์ประจำตัวของเธอคอยให้คำปรึกษาเรื่องของการแสดงนะซึ่งตัวเธอเองเนี่ยบอกว่าหลังจากที่คุยกับจิตแพทย์เนี่ยรู้สึกว่าเธออยู่ใน safe zone แล้วก็พื้นที่ปลอดภัยเพราะว่าบทบาทของเธอคือมันหดหู่เกินไปเว้ยแล้วก็จิตแพทย์อ่ะจะเหมือนแบบคือเหมือนแสดงเรื่องนี้ใช่ไหมตัวแสดงเนี่ยจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในบทใช่ไหมแต่พอแสดงจบอ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์แบบมันมันคงค้างกับตัวละครในบทอ่ะจิตแพทย์เนี่ยจะเป็นคนดึงนักแสดงเหล่านี้ออกมาให้อยู่ในโลกความเป็นจริงนั่นเองแล้วมันเป็นหลายเคสหลายคนมากนะเว้ยที่แบบว่าแสดงเสร็จคือจะต้องคุยกับจิตแพทย์เนี่ยเพื่อจะดึง character นั้นออกมาแบบให้อยู่ในโลกความจริงว่าคุณคือนักแสดงนะคุณไม่ใช่บทในเรื่องเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมว่าตัวจิตแพทย์คือต้อง professional ประมาณหนึ่งที่แบบจะดึงนักแสดงคนนี้ออกมาจากบทได้เว้ย นักแสดงคนต่อมาคือไมลี่ไซรัสครับกับบทในเรื่องของ Hannah Montana ครับแม้ว่ามันจะเป็นซิทคอมใช่ไหมเออมันคือแบบซิทคอมนะเหมือนผมเคยดูตอนสองตอนอยู่ Hannah Montana เนี่ยจะเป็นแบบเป็นเป็นซิทคอมที่แบบเป็นมิตรกับครอบครัวแต่ว่ามันทำให้ไมลี่ไซรัสเนี่ยคือแบบมีปัญหาในเรื่องของแบบตัวตนที่แท้จริงของเธอเว้ยคอนเซปต์ของซิทคอมเรื่องนี้คือเมื่ออยู่ในบทบาทตัวละครในเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้ดูว่าตัวเองมีทั้งอีโก้แล้วก็มีคุณค่ามีเงินเป็นล้านแล้วก็กลายเป็นดาราดังในที่สุดใช่ไหมครับใช้สอยแบบแบบเต็มที่มากๆแต่ด้วยบทบาทความเป็นคนรวยอะไมลี่หันกลับมามองตัวเองที่เป็นนักแสดงตัวตนจริงๆในโลกความเป็นจริงนะกลับพบว่า เฮ้ยทำไมเราไม่มีอะไรเลยวะเหมือนแบบเกิดการเปรียบเทียบกับบทในเรื่องนะตอนที่ไม่ได้รับบทนี้แล้วเนี่ยเธอรู้สึกว่าไม่มีใครสนใจเธออีกเลยไม่เหมือนกับตัวละครในเรื่องของฮันน่ามอนทาน่าคือแบบเธอไม่ใช่ดาราดังเหมือนในบทอีกต่อไปและก็แนวคิดนี้ก็คืออยู่ในหัวเธอตลอดเกิดการเปรียบเทียบคนอื่นตลอดนะเรามักจะได้ยินคำว่าอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนที่แบบเออเพื่อนซื้อรถแล้วทำไมเรายังไม่มีรถสักทีใช่ไหมเพื่อนซื้อบ้านแล้วทำไมเรายังไม่มีบ้านสักทีแต่นี่คือมันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งที่แบบว่าคนทั่วไปไม่สามารถจะเข้าถึงได้นั่นคือนักแสดงไปเปรียบเทียบกับบทละครที่ตัวเองเล่นเพราะว่าตอนแสดงในบทอ่ะคืออยู่ในกล้องเนี่ยเออกล้อง record action เนี่ยคือแบบอ่าซื้อนู่นซื้อนี่อยากได้นู่นอยากได้นี่มีรถหรูขับแต่พอ off record อ่ะเออออกมาจากกล้องเนี่ยคือแบบเธอทำไมเราไม่มีอะไรเลยวะเออทำไมจู่ๆแบบมันเหมือนกับกราฟชีวิตต้องแบบอ่ะแสดงขึ้นสูงสุดแต่พอลงมาคือแบบอ้าวนี่ก็คือตัวตนของเราชีวิตของเราอะไรมาเนี่ยคือเกิดการเปรียบเทียบกับบทตัวละครในเรื่องนะแล้วก็เธอยังพูดถึงบุคลิกของเธอหลังจากการแสดงครั้งนี้นะคือว่าเธอจะต้องพักบทแบบเนี้ยที่แบบว่าต้องรับบทแบบเป็นคนมีฐานะไปเลยไปก่อนสักระยะหนึ่งเลยนะเธอคิดว่านั่นอาจจะแบบเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในบางครั้งเนี่ยเธอถึงเกือบสร้างตัวตนใหม่ในแบบนี้ขึ้นมาแบบที่ต้องรับรู้ว่าคนอื่นนะมองเธอยังไงคนอื่นจะมองฉันยังไงอะไรเงี้ยทำไมเราดูไม่มีเงินเหมือนคนในบทที่เราเล่นเลยถึงเธอจะแบบไม่เคยสร้างตัวละครที่แบบไม่ใช่ตัวตนเธอเลยนะแต่ว่าจากเรื่องราวของไมลี่ไซรัสเนี่ยเราก็จะได้รับรู้ว่าเออบางทีตัวเราเองน่ะมันเกิดการเปรียบเทียบได้เหมือนกันเมื่อเราสวมบทบาทเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับที่คนทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้นะ นักแสดงคนต่อมาคือแซค เอฟรอนครับกับบทบาทในเรื่อง Extremely Wicked Shockingly Evil and Vile คือเมื่อแซค เอฟรอนน่ะต้องแบบรับบทเป็นฆาตกรต่อเนื่องในเรื่องเรื่องนี้คือในหนังเรื่อง Extremely เนี่ยนะเขามีปัญหาในการแยกตัวเองจากบทเว้ยเออคือแบบเรื่องนี้คือมันน่ากลัวมากนะคือแบบว่าในบทคือต้องไปฆ่าคนรัวๆใช่ไหมแต่ว่าพอ off record ปุ๊บแบบเหมือนยังหลงเหลือความเป็นฆาตกรต่อเนื่องอยู่แบบมันเป็นเรื่องราวของเขาหลังจากที่กลับมาบ้านแล้วหลังแบบถ่ายเสร็จนะพอขับรถออกมาจากกองถ่ายมาถึงบ้านอ่ะเขาพยายามบังคับตัวเองว่าตัวเขาเองเนี่ยจะต้องแยกบทออกมาจากอีตัวนักแสดงที่แบบเป็นฆาตกรให้ได้เว้ยแต่ว่าเขาทำไม่ได้ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อนักแสดงคนต่อมานั่นก็คือลิลลี่คอลลินส์ตัวเขาเองเนี่ยก็มีบทบาทที่แบบจะต้องเล่นในเรื่อง Extremely เหมือนแบบแซคเหมือนกันนะแต่ความยากส่วนใหญ่คือเป็นการเตรียมตัวก่อนก่อนถ่ายกันแต่ว่าแซคคือมีเรื่องของการแบบว่าหลุดพ้นจากความเป็นฆาตกรต่อเนื่องไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าลิลลี่เนี่ยเหมือนแบบมีปัญหาเรื่องของการเตรียมตัวก่อนถ่ายทำหนังเว้ยคือเธอมีช่วงเวลาที่แบบแย่มากระหว่างเตรียมตัวที่จะเล่นหนังเรื่องนี้นะเธอบอกว่าเธอตื่นตีสามตีสี่ทุกคืนเป็นเวลาแบบหนึ่งเดือนเต็มๆอ่ะคือแบบนอนน้อยมากๆแล้วเธอก็มักจะตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นภาพหลอนเว้ยว่ารอบๆห้องเนี่ยมันมีซากของศพมีซากท่อนไม้ต่างๆที่แบบมันเคยอยู่ในฉากฉากหนังที่แบบว่าอ่านบทจนแบบจนหัวมันหลอนน่ะมีเศษกระจกแบบอยู่เต็มห้องเลยคือแบบเธอเห็นภาพหลอนนี่บ่อยมากซึ่งผมว่าหนังเรื่องแบบฆาตกรต่อเนื่องแล้วแบบการหนีฆาตกรแบบคนที่เป็นนักแสดงแบบจะต้องอินบทเข้าไปคือผมว่ามันน่ากลัวมากนะคือคุณจะต้องแบบกลัวจริงๆอ่ะจนแบบจะต้องสามารถแสดงออกว่าคุณกลัวจริงได้เข้าใจไหมคือต้องอิน character เข้าไปอะไรเงี้ยแล้วตัวนักแสดงที่เป็นแบบนักแสดงฆาตกรต่อเนื่องอ่ะมันต้องแบบต้องเข้าใจเรื่องของการหั่นศพเรื่องของแบบเข้าใจไหมถึงแม้ว่ามันจะมีฉากแบบบางเรื่องที่แบบว่ามันจะเป็น mock up ใช่ไหมแล้วเขาจะทำแบบท่อนแขนคนขึ้นมาอะไรแล้วแบบเออคนเป็นนักแสดงจะต้องเลื่อยจะต้องแบบมันก็จะมีเลือดพุ่งโอเคแหละเรื่องของเลือดพุ่งเนี่ยเขาอาจจะแบบมี สายยางเล็กๆอยู่ข้างในเวลาคุณหันปุ๊บจะมีคนกดกับกดรีโมทแบบให้เลือดมันพุ่งใส่หน้านักแสดงเลยให้มันดูแบบมีความดิบมีความแบบไซโคมาหนึ่งนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นการแบบเซตฉากให้เข้าถึงอารมณ์แล้วตัวนักแสดงจะต้องเห็นฉากนี้ซ้ำๆในการฆาตกรรมคนเป็นเรื่อยเนี่ยผมว่ามันก็น่ากลัวอยู่ด้วย นักแสดงคนต่อมาคือวาคินฟินิกครับกับการรับบทที่จะต้องลดน้ำหนักเพื่อแสดงเป็นโจ๊กเกอร์นะวาคินฟินิกคือจะต้องลดน้ำหนักประมาณยี่สิบสามกิโลยี่สิบสามกิโลนะเว้ยสำหรับการเล่นเป็นอาร์เธอร์แฟลกในเรื่องของโจ๊กเกอร์เนี่ยเขาบอกว่าการจดจ่อของเขาคือมันไม่ได้อยู่ที่บทคือมันอยู่ที่การลดน้ำหนักตัวทำให้เขาเนี่ยเริ่มมีความผิดปกติทางความคิดเพราะว่าการที่น้ำหนักมันลดลงไปอย่างรวดเร็วมากๆอ่ะคือมันมีผลกระทบต่อร่างกายแน่นอนใช่ไหมแล้วก็รวมถึงความคิดด้วยเพราะว่าเหมือนว่าในตอนที่เขาตื่นมาทุกๆวันเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะต้องแบบหมกมุ่นกับการลดน้ำหนักของเขาว่าตื่นขึ้นมาคือแบบเครื่องชั่งคืออยู่ข้างเตียงตื่นขึ้นมาปุ๊บชั่งน้ำหนักก่อนที่แบบจะลงไปกินในห้องอาหารใช่ไหมว่าน้ำหนักตัวเองเนี่ยคือลดไปเท่าไหร่แล้วคือแบบเขา panic มากบางวันคือตื่นขึ้นมาน้ำหนักมันไม่ลดลงเลยคือแบบทำให้เขาเครียดมากๆเว้ยแล้วการลดน้ำหนักที่มันเยอะมากๆแล้วด้วยความไว speed ที่จะต้องแบบถ่ายให้ทันกองหนังอะไรเงี้ยคือมันส่งผลกระทบต่อจิตใจอย่างรุนแรงมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบแทบจะเป็นบ้านะเขาใช้คำนี้นะ นักแสดงคนต่อมาคือไมเคิลบีจอร์แดนครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าหนังแอคชั่นที่แบบว่ามันแบบมีความเท่ๆนะอย่าง Black Panther เนี่ยที่เขารับบทเป็นคิวมองเกอร์เนี่ยมันได้รับผลกระทบจิตใจเหมือนกันนะ ในตอนที่เขารับบทเป็นคิวมองเกอร์ภายในหนังเนี่ยคือเราจะดูแบบเขาเท่มากใช่ไหมเออแบบแบบปั่น dreadlock อะไรเงี้ยเออแบบเป็นเท่ๆหน่อยแบบฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยใช่ไหมแต่ว่าตัวนักแสดงนะครับเขาบอกว่าเขาต้องแยกตัวออกมาอยู่คนเดียวนะเว้ยเพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องทำสำหรับการเตรียมในบทนี้ และการเตรียมตัวที่จะเป็นคิวมองเกอร์เนี่ยควรที่จะแยกมาอยู่คนเดียว เพื่อให้รับรู้ถึงความโดดเดี่ยว แต่ปัญหาที่ตามมาคือความโดดเดี่ยวเนี่ยมันยังคงทิ้งคาไว้ในจิตใจของตัวนักแสดงเองคือบีจอแดนนะหลังจากนั้นคือเขาก็พบว่ามันยากมากที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ แต่ว่าพอแสดงเสร็จคือรู้สึกแบบมันหดหู่มันเคว้งคว้างทุกวันที่ตื่นมาคือทำไมมันรู้สึกโดดเดี่ยวแบบนี้วะคือมันเป็นเอฟเฟกต์จากบทคิวมองเกอร์นี่แหละเขารู้สึกว่าตอนนั้นคือเขาไม่ต้องการใครเลยแบบว่าเขาอยากอยู่คนเดียวให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้อะสุดท้ายคือเขาตัดสินใจรับการเข้ารักษานะเขาบอกว่ามันช่วยได้มากในการคุยกับจิตแพทย์อีกแล้วนะเป็นหนึ่งในแสดงอีกคนหนึ่งที่แสดงเสร็จแล้วคือจะต้องคุยกับจิตแพทย์นะเพื่อที่จิตแพทย์จะดึงออกมาจากบทและคุยกับคนอื่นได้ปกตินั่นเอง ต่อมาคือเคทวินสเลตครับกับหนังเรื่อง The Reader คือเคทวินสเลตอะถ้าเกิดว่าใครตามคือเขาเคยชนะออสการ์มานะจากการรับบทเป็นอดีตคนงานในค่ายนาซีภายในหนังใช่ไหมเธอยังคงทึ่งกับประสบการณ์ในการรับบทในเรื่องนี้นะหลังจากถ่ายทำเสร็จคือสภาพเธอเหมือนกับคนที่แบบเจออุบัติเหตุรถชนจริงอะคือแบบมันเกิดแบบการช็อกเกิดขึ้นตลอดเวลาว่าได้ยินเสียงดงเสียงดังอะไรเงี้ยคือแบบก็ช็อกขึ้นมาแบบเหมือนสถานการณ์ในเรื่องคือมันยังตกค้างอยู่นะแต่ว่าความบาดเจ็บของเธอคือมันก็ไม่ได้อยู่แค่ร่างกายเว้ยแต่ว่ามันอยู่ในจิตใจของเธอด้วย หลังจากที่แสดงเสร็จอะเธอบอกว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะรู้สึกว่าทำไมตัวเองจะต้องรู้สึกแบบเหม่อลอยตลอดเวลาวะแบบว่าเหมือนคนแบบช็อกเกิดขึ้นอะจริงๆคือมันไม่มีเรื่องช็อกนะแบบว่าเสียงรถบีบแตรอะไรปกติเลยไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเลย แต่ตัวเธอรู้สึกว่าจะต้องแสดงแบบเป็นคนอาการแบบมึนงงตลอดเวลาเหม่อลอยอะไรเงี้ยเออแบบพอได้สติกลับมาคือแบบก็ อ๋อก็เดินอยู่ที่ว่าแล้วมาแล้วแบบเหม่อลอยอยู่เรื่อยก็อย่างเงี้ยเออคือแบบอาการแบบมันสวิงสวิงมากๆนะแต่ว่าเธอบอกว่าบทหนังเรื่องนี้ที่เธอได้รับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลแบบกระทบต่อจิตใจด้านลบของเธอนะแต่เธอรู้สึกว่ามันเป็นเป็นประสบการณ์ที่มันสุดยอดเออเธอใช้คำนี้นะ ต่อมาก็เป็นขวัญใจของหลายๆคนอีกคนนะครับคือนาตาลีพอร์ตแมนครับกับบทที่ท้าทายมากในหนังเรื่อง Black Swan หลังจากถ่ายทำหนังเรื่อง Black Swan น่ะนาตาลีพอร์ตแมนคือเธอบอกว่าเธอรู้สึกเหนื่อยล้าทางกายและก็จิตใจมากๆนะมันเป็นครั้งแรกที่แบบเธอเข้าใจว่าเออตัวนักแสดงคนนี้คือแบบมันถ้าเป็นคนที่อยู่บนโลกนี้จริงๆเนี่ยในตัวละครนะถ้าเกิดว่าอยู่บนโลกจริงคือแบบมันต้องเจ็บปวดแล้วมันทรมานมากๆเว้ยแล้วเธอก็บอกว่าเธอจะต้องลดน้ำหนักเพื่อให้ได้รับบทตัวบทเนี้ยให้มันสมจริงที่สุดนะในเรื่องทั้งสภาวะจิตใจและก็สภาวะร่างกายให้แบบมันเตรียมพร้อมรับบทนี้นะมันก็มีบางคืนเว้ยเธอรู้สึกว่าเหมือนกับกำลังจะตายอ่ะเหมือนกับเป็นตัวละครในเรื่องเลยนะแล้วต่อมาคือเธอก็ยอมรับว่าจะต้องเข้ารับการบำบัดแน่นอนเพราะว่าหลังจากถ่ายหนังเสร็จอ่ะคือมันหลายเดือนแล้วแต่ว่าสภาวะจิตคือของ Black Swan ในเรื่องที่เธอแสดงนะคือแบบเหมือนแม่งยังอยู่เว้ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะต้องคุยกับจิตแพทย์นะครับ ต่อมาคนสุดท้ายครับคนที่สิบสามคืออเล็กซ์วอฟกับบทภายในหนังเรื่อง Hereditary อ่ะใครเคยดู Hereditary คือมาแชร์ได้นะว่ามันโหดร้ายขนาดไหนนะคืออเล็กซ์เนี่ยเขาบอกว่าบทในหนังเรื่องนี้คือมันติดกับตัวเขาไปตลอดกาลเว้ยเขาใช้คำนี้นะเมื่อเขาเริ่มพูดถึงหนังเรื่องนี้คืออาการแย่ต่างๆนะคือแบบมันถาโถมเขาแบบหนักมากๆจนทำให้เขาแบบนอนไม่หลับในตอนกลางคืนเลยเขาบอกว่ามันทำให้เขาเริ่มมีนิสัยเกิดขึ้นก็คือ masochist หรือว่าการชอบทำลายร่างกายนะเพื่อดึงความเอารู้สึกแย่ๆที่เขามีเนี่ยมันออกมาจากใจเว้ยเขาบังคับให้ตัวเองเนี่ยนั่งอยู่บนเครื่องทำความร้อนจนกว่าจะไหม้อะเขาพูดแบบนี้นะเขาบอกว่าเขาต้องบังคับตัวเองให้นั่งอยู่บนเครื่องทำความร้อนจนกว่าตัวเองจะไหม้เนี่ยแล้วเขาก็กระโดดขึ้นมาทันทีเพื่อดูดซับความเจ็บปวดจากความร้อนนั้นอีกทีนึงเนี่ยแล้วก็เหมือนแบบอยากให้ตัวเองรู้สึกแผดเผาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นผลกระทบทางจิตที่มันถูกกลั่นมาเป็นผลลัพธ์ของแบบอยากจะให้ร่างกายตัวเองเจ็บปวดนะเขายังบอกอีกว่ามันอธิบายยากมากว่าสิ่งที่เขากำลังรู้สึกเนี่ยมันคืออะไรเว้ยเพราะมันเป็นแค่ความรู้สึกที่คนทั่วไปอ่ะคนทั่วไปไม่มีวันที่มันจะเข้าใจเพราะว่ามีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นที่อ่านบทละครนี้และอิน character นี้เข้าไปแล้วมันหลงเหลือบาดแผลในใจอ่ะที่คนอื่นเนี่ยไม่มีวันเข้าใจเขาเลยเขาจึงแบบไม่รู้จะปรึกษาใครเว้ยแล้วเขาก็จะมีความกังวลเรื่องของ พี ที เอส ดี ที่บอกว่าเออตัวเองอาจจะต้องคุยกับจิตแพทย์แล้วล่ะเพื่อแบบดึง character นี้ออกมาจากตัวแบบไม่ให้อยู่ในโลกในบทต่อไปอ่ะกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงให้ได้นะ นี่คือนักแสดงทั้งสิบสามคนอันนี้แค่สิบสามคนนะที่แบบว่ามีผลกระทบทางจิตใจหลังจากที่ตัวเองแสดงเรื่องเรื่องนั้นไปแล้วซึ่งสิ่งที่ผมสงสัยตอนแรกคือเออแม่งก็มีจริงๆนี่หว่าอะไรเงี้ยว่านักแสดงกับบทแบบอย่างแบบเรื่องของแบบรับน้องสยองขวัญที่เราได้ทำทำไปน่ะคนดูอย่างผมตอนดูตอนเด็กคือแบบไม่ยังติดตาเลยแบบฉากรถตกสะพานแล้วแบบแท่นไม้มันเสียบเข้าหน้าทะลุหัวอะไรคือแบบมันมัน โหดร้ายมากนะแต่พอเป็นนักแสดงจริงอ่ะที่ต้องรับบทที่นั่งอยู่บนรถคันนั้นจริงๆอ่ะแล้วรถมันตกน้ำอ่ะแล้วเห็นเพื่อนตายรัวๆก็คือแบบจะต้องรู้สึกยังไงวะจะต้องอินขนาดไหนที่แบบว่าแสดงให้สมจริงแบบนั้นเข้าใจปะก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่ามันมีนักแสดงที่หลงเหลือความค้างคาความเจ็บปวดจากตัวละครตัวนั้นหลงเหลืออยู่ในร่างกายอีกไหมนะก็อ้าวก็เจอจริงว่ะและนี่คือแบบสิบสามคนนะที่ผมเล่าให้ฟังถ้าทุกคนอยากลองตามหา article ที่แบบว่านักแสดงของตัวเองที่ชื่นชอบเงี้ยลองแบบว่า search ดูต่อว่าเออแบบ effect pain acting อะไรเงี้ยเออ search ชื่อไปแล้วก็ตามด้วย pain acting effect ประมาณนั้นนะก็อาจจะเจอว่าเขาเคยให้บทความสัมภาษณ์ว่าเออบทละครเรื่องนี้หนังเรื่องนี้ที่เขาเล่นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อจิตใจในชีวิตประจำวันของเขาณตอนนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับ